เงินเทวดาใครก็อยากได้ปี9น้องข้าวฟ่าง ฝันเป็นจริง 1 ธันวาคม 2566 คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีไปยังพี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ พบกันวันนี้ค่ะท่านผู้ชม 28 นะคะ 29 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ 29 พฤศจิกายนแล้วเนาะค่ะ เรามาดูแนวทางกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่แนวทางนี้นะคะ เป็นแนวทาง จับชนนะคะ หลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ ต่างมีความเห็นพ้องต้องกันนะคะ ชนกันที่ 35 เน้นๆนะคะ เขาบอกว่ามาหนึ่งหางในนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเราก็มารอลุ้นกันนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของน้องฟางนะคะ น้องข้าวฟ่างเนาะค่ะ รัฐบาลไทย 1 ธันวาคม 66 นะคะ เด่น 1 นะคะ ติดเบิ้ลไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะชุด 2 ตัว 57 55 66 นะคะ เน้นที่ 51 แล้วก็ 11 ค่ะพี่น้อง ชุด 3 ตัวมี 511 211 นะคะ ชุดนี้ค่ะเป็นแนวทางเลขธูปปู่นะคะ 1 ธันวาคม 66 ค่ะ 621 62 21 แล้วก็ 16 นะคะ ต่อกันที่แนวทางชุดนี้ค่ะ เป็นแนวทางของแอดอมรรัตน์นะคะ 1 เดือน 12 66 นะคะ 151 251 นะคะ ตรงกันกับน้องข้าวฟ่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 51 52 54 11 12 นะคะ เน้นรูดที่เลข 5 นะคะ มาถึงแนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 9 นะคะ ของพระอาจารย์งวดนี้ให้เด่นไปที่เลข 8 นะคะสำหรับบนวิ่งที่ 8 เนาะค่ะ ชุด 3 ตัว 785 85 87 นะคะ ชุดรองมี 189 583 561 และ 592 นะคะ ส่วนล่างค่ะเด่นที่ 8 เหมือนกันนะคะ ชุด 2 ตัวเด่น 81 84 86 นะคะ ชุดกันบนและล่างมี 19 42 62 83 และ 94 นะคะ ก็ให้ระวังชุดกันนะคะ บนและล่างเข้าบ่อยเดินดีเนาะค่ะ ต่อกันที่แนวทางใบฟ้าของอาจารย์กรนะคะ1ธันวาคม 2566 ชุด 3 ตัว 520 530 532 นะคะ 20 21 22 30 31 และ 32 นะคะ ต่อที่แนวทางฝันเป็นจริงชุดบนนะคะท่านผู้ชม 1 ธันวาคม 66 นะคะ 901 นะคะ 01 09 19 นะคะ เลขระวังให้ระวังที่ 06 นะคะ ใครๆก็บอกว่า 9 กับ 0 ยังอยู่นะคะท่านผู้ชม ส่วนแนวทางของมะยมแดงนำโชคนะคะ บอกว่า 9 ก็ยังอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ 91 95 90 นะคะ เม็ดเดียว 99 ค่ะพี่น้อง ชุด 3 ตัว 590 599 และ 999 นะคะ ตอง 9 ไปเลยเนาะค่ะเพิ่นว่า ต่อด้วยแนวทางลับเฉพาะสายทหารนะคะ 1 ธันวาคม 2566 นะคะ ข้อมูลเลขท้ายรางวัลที่ 1เด้อค่ะพี่น้อง ชุด 3 ตัวบนนั่นเองนะคะ 044 ค่ะ 477 นะคะ 44 77 14 แล้วก็ 70 นะคะ ส่วนล่างนะคะ 30 32 39 ค่ะพี่น้อง รถไฟขบวนด่วนพิเศษนะคะ ก็คือ 32 และ 77 นะคะ มาถึงแนวทางเลขราคานะคะ 1 ธันวาคม 66 นะคะ เด่นที่ 8 มี 835 850 893 809 นะคะ 8 อยู่หลักร้อยด้วยค่ะพี่น้อง และค่ะ 2 ตัวล่างนะคะ 90 92 99 นะคะ ชุดชอบนะคะ 945 เนาะค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่แนวทางเลขดังเลขมงคลนะคะ เป็นเลขทะเบียนรถรับร่างหลวงพ่อพัดกลับวัดห้วยด้วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หมายเลขรถคือ 53 นะคะท่านผู้ชม ส่วนชุดตัวเลขนะคะก็จะมี 878 780 804 53 87 78 แล้วก็ 04 นะคะ มาปิดท้ายกันที่แนวทางนะคะของแอดวิษณุนะคะ เข้ามา 2 งวดติดเนาะค่ะ ตามสถิติเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้า 15 แล้วก็ 14 นะคะ วันนี้ 1 ธันวาคม 2566 นะคะ ฟันที่ 9 นะคะ เลขเด่นมี 9 กับ 7 ด้วยค่ะพี่น้อง เน้นไปที่เลข 9 เนาะค่ะ ชุด 3 ตัว 967 นะคะ ชุด 2 ตัวมี 67 69 และ 97 นะคะ ส่วน 95 และ 77 ก็เป็นเลขที่รองลงมานะคะ ไม่ควรจะทอดทิ้งนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ อาจจะมาเบิ้ลเนาะค่ะสำหรับงวดนี้ สัญจรนะคะ ก็ระวังให้ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่มอนก็ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ